ตัวนี้อ่ะ
ปื๊ดบ่เคยกินตอนใหญ่แบบนี้เดียว
โอ้
เอาท่านในแก่ข้าวอยู่ไหม
ห่อเมียงเอาเกียร์เข้าเอาเกียร์เข้าเกียร์เข้า หวานเจี๊ยบ ไอ้
เอาเด้อจ้าพี่น้อง
เจอบังเสด็จ
ซอยจุ 8 ปีกินเทียนึง
เป็นไง
ครับ
อะไร
ห่อนใส่บาบาบเลย
สินของเรา
เรา
เราอ่อนใจประมาณนี้
เมื่อกินโดน มากินนั่น อันนี้กินบ่เก่งมันได้เด้อนี่เลี้ยงซื่อเลี้ยงเพิ่นซื่อ
เกี่ยวกับเป็นตาแซ่บ เลี้ยงมันเดี๋ยวโอ้บ่เลี้ยงยังไง เงินเยอะเงินออกเงินกี่เบี้ยวออก
เงินคลิปออกเลยเลี้ยงซื่อ
เนี่ย อันนี้ก็บ่มาเด้เงินกี่เบี้ยวบ่ออกเด้ แบบมาแต่มือฉลองอย่างเดียว
ถ้ามาแต่มือจะหลวงโอ้
นี่เหรอ มาแต่มือฉลองอย่างเดียวเนาะ
บ่ได้ปั่นแล้วเงินเขาสั่น
ไม่ได้ปันเดียวมาแต่มือฉลองอย่างเดียว
เลี้ยงแต่สิ้นพอแล้ว
ซอยจุพอแล้ว
คือแซ่บไปวะ
เสียบบ่ เสียบ
อันจังซี่บ่กล้ากินเลยมันกินให้เบิ่งนะกินให้เบิ่งนะ
บ่กล้ากิน
ตับจังซี่
อันยังก็
กล้ากินแต่สิ้น
อันนี้น้องใหม่น้องใหม่ <laughs> น้องใหม่เพิ่นกล้ากินแตะเซียน <laughs> ตัวเพิ่นหัดมาเพิ่นกล้ากินแตะเซียน <laughs>
บ่กล้ากินใส่กินหยัง
เคียงในนี่ยังบ่ทันได้
โอ้ยบ่กล้ามันบ่หัดเด็ดขาด
บ่กล้า บ่หัดได้ขาดเลย
ล้านวิวก็สร้าง
เด้อ บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อขนาดวิวนี่ต้องฉลองเด้
มึงเรากิน
บ่ได้คืออันบ่ได้
เดี๋ยว
ขนาดวิวเองไหนอัน
หาเขาขอติ
ก็ขอเองไหน โอ้ยได้กินฮอดดินดิบเหรอเจ้า
มามา
กินเป็นตาแซ่บเนาะนี่
มา
กินบ่เป็นแม่นบ่นี่
บ่ค่อยกินเลย
<laughs> กินบ่เป็นเลย กินบ่เป็นก็กินเป็นตาแซ่บแต่
เดี๋ยวบ่ดี
โอ้
นั่นยังบ่อยากกันเลย โอ้มันกินดีไม่เห็นหน้า
เอาเนี่ยเอาเห็นน่ะ นี่เขาเห็นยังก็
นี่ใช่นะ
อันนี้
นี่หยัง ก็นี่
บ่ฮู้อ่ะ บ่รู้ว่ามันจะได้
แก้วคือเผ็ดเหรอ
เพิ่นได้ยินเสียงบ่ บ่ได้ใส่ไมค์
ยังบ่ขังบ่ทันมีไหม หาเงินซื้อไม้อยู่เนี่ย
หาเงินซื้อไมค์กัน เผ็ด
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่กัน
เผ็ดอยู่
กิน
อาด
แมงมันแมงมันเดี๋ยวไล่แมงมันให้
เบิ่งตอน ซอยเอง
โอ้ยมึง กูโทรมานี่
<laughs>
มันบ่ดังจริงเนี่ย
ฮ้อนห่อเมียงครับ
อันนี้ก็บ่ดัง เดี๋ยวดู หอน
หอนนึกเผ็ดเนี่ย
ทั้งเผ็ดทั้งหอน ใส่บางหันเพิ่นโทษนะมันคือบ่เข้ามาเนาะ
กินบ่เป็นสูซาสูซาอยู่
ดานุชา
มามามาพี่น้อง บรรยากาศฟ้าครึ้มในช่วงนี้ ฝนดีแห้งปีนี้ ตัวนี้
มีคนโทรมาเลยสิไทยเพิ่นเบิ่งว่าไทยคลิปอยู่
<laughs>
เมียเพิ่นโทรมาถ่ายรูปให้เมียเพิ่นเบิ่งก่อน
มัน
เอาอีกบ่แน่แก
เอาหนู
อันนี้สด
ไปกินไหมเจ้า
กินเปกเดียวนึงเฮียแซ่ดออก
บรรยากาศได้อยู่
ซักเสื้อผ้าหรือยังเมียถาม
โอ้ยยังไม่ได้ซักนะจะซักอยู่ <laughs>
มาถ่ายคลิปท่านซักเสื้อผ้าอยู่เมียโทรมานำ
อืม
สิไปเปลี่ยนเอารถสันติ
บ่ว่าไม่ได้เปลี่ยนดอก
ไปเอาวะติ
บ่ว่าเปลี่ยนกับมีคนขายสำคัญน่ะนะ ว่าถ้าหัดกินยังไงเนี่ยที่มันน่าแซ่บจ้ะ
หากินมาเนี่ย สุดเดียวก็ทำทาซื้อ
แต่ก็แซ่บยืนบ่ ติด ติดแล้ว <laughs> ติด
<laughs> ได้ล้านวิวกินทุกคลิปเลยเหรอ
ติด แสดงว่าติดเลยเนี่ย
ได้ล้านวิว
ตัวอยากกินเหรียญให้หน่อยนะ
หวาน
แต่ว่าเบียกไงนะเจ๊ฮะ
ทำไมกูถือเราวะ ว่ามันกูถือเราเจ๊
เห็นบ่เฮียซะดอกเว้ย
ตาย ก็สิแก้เสียงอะไรอยู่
คือเบียกไงเนี่ย
พี่แม่ปลาจ้อยไหม ปลาจ้อยไหมพี่แม่ สองเปกไหมอื่นบ่มีน้ำรองเลย
เจ้
ทุกมือ เก่งครับ เขาบ่ กินเบิดเด้อเนี่ยน้อยนึง ซื้อมาโลนึงกินสองคน กินตับบ้างกินตับ
ตับ จะไปกินตับเดี๋ยว
ไม่กล้ากิน
โอ้ อืม
ให้คนนั้นดี
อืม
ทำยังไงให้เพิ่นเบิ่งมัน เดี๋ยวนี้มาเป็นอันเดียวกันเลยเด้อเนี่ย
อืม
สิเอิ้นมาเรื่อยมากินไทยน้ำกันเป็นช่องเดียวกัน
ห่างเงินมานานเนี่ย
ช่องเก่าหยบแล้ว
บ่มีเวลาได้เลย
มึงนี่นะท้ายเลยปล่อยถิ่มช่องเก่าก็เลยสิมากินอยู่ช่องนี้บัดนี้
อืม อืม
พี่น้องกัน
ฮะ
เอิ้นเขามากินให้
อืม
ก็สิให้เงินค่าจ้างอยู่คลิปละ50 บาท20 บาท
อืม
ซีนนี่ก็เขาซื้อมาได้นี่ว่ามันเจ้าของซองเด้อ
อืม น่ะไม่อีกละไม่ว่าเฮ้ยเนี่ย อืมตับพี่ดอก
ซีนก็เขาซื้อเจ้าของช่องบ่ลงทุนหรอก
ตับพี่ดอก อืม
ซื้อมาอีกเด้ออาทิตย์หน้า วันหยุด
อืมไปแล้ว อันนี้หยุดซื้อมาอีกเลย
ผู้ใดซื้อ
ฮะโอ้ยซื้อมันแล้ว กินแล้วเช้าพุ่นแล้ว มื้อนี้มันค่ำหมดเด้ไปธุระของตามา
แม่นมื้อนี้ไปเอาเงินคลิปมาละ
เออ ทำไมเช้านี่ได้สดเด้
ไปเอาเงินคลิปเลี้ยวกันแล้ว
อืม
ได้หลายคักเดือนนี้ ได้น้ำหีงัว
<laughs>
<laughs> ว่าเป็นคลิปกิน
เบิ่ง เอ้ย โอ้ยโอ้ย
งัวตัวนี้บ่กล้าขายเลยมันว่าผู้ใดมาซื้อ
อืม สั่งได้เลย
สั่งแล้วได้
หัวตำเงิน
ทำเงินแม่เพราะว่าแม่สาว
อืม
เขาว่าน้องกำลังใจใกล้คลอดแล้วพะนะว่าบ่แม่น
เขาเป็นอย่างนั้น
มันหีให้ซื้อ
<laughs> อืม
พันมัน
อืมพัดมัน
มันก็บ่กินผัก
เอา อืม
เลือกผัก
เดี๋ยว
กินแต่ตอนโอ้ยประห้ยัดแน่
โอ ยเดี๋ยว เดี๋ยว
จ้งมาจากขวดนั้น
<laughs> อืมแซ่บเลยเจ๊
คุณหอมยังพอเนาะ
อืมแซ่บอยู่
มันยังพออยู่นี่ชวนไทยถูกเก็บเลย คนเราดี
หอย ว่าดีแล้ว
ตับพี่น้อง
อืม อืม
เขาหอยบ่ปาดก็เขากินเป็น ช่วงสิเลย
อืม อืม ผักอันนี้เขาดีเด้เขาดีอยู่
ยำบ่แหลกก็เลือดรถ
<coughs>
แซ่บบ่
อืม
แจ่วแซ่บเข้มบ่
อืม
แจ่วขี้เกียจ แซ่บอย่างเดียวถึงบัก40แล้ว ขวดที่สอง เต็มร้อยเปิดฝา สีนวลยางมาทางนี้นะเปียง สีนวล
<laughs> เนี่ย
อะไรมัน
ทั้งเดียวเสียงอาจบ่ฮอดเลย ทั้งเดียวกัน
ฮอดฮอดฮอด
แม่นบ่คันมีไม้ตัวนี้เนี่ยโอ้ยเสียงยำก็เป็นตาแซ่บเลยแบบ
นี่ไม่ละคักหรอ
เสียงยำก็เป็นตาแซ่บแล้วนั่งกรอบๆเนาะ
ไม่ต้องแพงเลยมันก็ยีดังดี
อ่ะ แห้งเลยไปคุ้มสื่อจนว่าน่ะ ไม่
<laughs>
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหลัง
บอกไง
สีนวลคือเอิญง่ายเถอะวะ
จะยกอยู่บ้าน
โอ้บ่ได้ย่านมันมาเขากล้องให้ดีเถอะเนี่ย
จะยกอยู่บ้าน
ว่าแล้วมึงตัว
เอาดิ
บ่ไหนยกเทีเดียวเท่านั้นเฮียซัดออกแล้ว สีนวล ตัวข้างหลังมันเป็นตะหยาบอยู่พี่น้อง
มึงตับ เป็นเสียบป่ะ ไม่เสียบป่ะเจ้าวะ
ฮะ
<laughs> มันจะกินสิ่งว่า
มันทั้งพี่ทั้งพี่
เนี่ย
มันถือกินสีงัวไหมพี่น้องมาเลยมา งัวข่อยนั่นละ ร้อน นวลนวล อย่ามานี่เด้อ ถือกินสี ถือกินสีแล้วบ้างนวล นวล
พี่บอม กูต้องคนว่ากูมีคนกินพริกเนี่ยมันนะ
บ่กล้ากิน
<laughs>
กินเผ็ดบ่ได้
บ้าเอาว่าจะเจ้ากิน <laughs>
บ่ กินก็สิไปไข้ออกแล้วก็ว่าตัดต่ออีกเนาะ
เออ เออ เออถ้าว่าบักพริกมีไปเฮ็ดหยังบ่นะคือบ่กินบ่นะ
มึง แม่สีนวลแม่สีนวล
ฮะ แบกเก่า
แม่สีนวลอยาก
แบกเก่า
คือประมาณแต่กินแต่ที่แรกคนว่า
บิ๊กห้าเกิงจะบอกอยู่เผ็ดเผ็ดสุดยอด
อันนี้ลิ้นบางกินไม่ค่อยได้หรอกตำมันเป็นไงบ่กล้ากินมันไง
ดีขึ้นดังไหมไงเอ้ย
ตายเฝ้ากินงัวสิมาไล่ต่ำนั่น เป็นแต่ท้ายคลิปเลี้ยวดีเถอะวะ แผนกอะไรแมงวัน อิ่มแล้วเพราะว่ากินก้อยบักหอยไปก่อน ว่าสิมาถ่ายคลิปแต่ว่าหิวข้าวแห้งนะ ไปสารคามมาเนาะ5 โมงเที่ยงพอดี แวะซื้อซีนตัว
อิ่มไปเลย
อิ่มจะโดดเลยเลยล่ะ
นะ อิ่มแล้วเฮ้ย ต้องอิ่มเหมือนกันได้กว่ากันเลย
อิ่มเฮากับซ้ำนี่ตัวฮะต้องมากินอีกคลิปแตกล้านเที่ยวรุ่นสลองอีก
ทำไมอ่ะ นะ ถ้ามีคนอยากห้องยังไงฮัน
คลิป
ถ้ามีคนอยากห้องยังไง
อยากก็ซื้อมากินตัว คลิปรุ่น
<laughs> ยังมาเยี่ยมเนี่ยแม่มูอยากก็อยากนำ
คลิปรุ่นก็สิเป็น น้องควาย
นะ
เขาหูจักบ่ คลิปน้องควาย
น้องกระบือ
เออ
น้องกระบือ
น้องควาย <laughs> ว่าจะได้ยังน้องควายอยู่
เอา เจ้าอย่ามาใส่หันคือบางสัน
ก็นี่เด้มันท้องอยู่นี่ว่าควายเจ้าของนี่แหละมันท้องอยู่นี่ออกเดือนนี้แหละ
สิออกแล้ว
ค่อยออกแล้วน้องพี่แล้วเต็มกระมังนี่แหละ
คือหัว
เคยมีเนาะ <laughs> เคยมีอยู่หลายปีแล้วเออ
<laughs> นี่เจ้เอา
โอ้ย
โอ้เคยมีหัวอยู่เต็มมามั่งเลย
แม่นน้องไง
สิจัดให้เพิ่นเลย
จัดให้เลย
จัดให้เพิ่นเบิ่งเลย
จุ
จุ
บ่ต้องออม
จุดิบเลย
ต้มเปียๆ <laughs> ต้มเปียๆแล้วก็เฮ็ดแก้วทีละแล้วมันจำ
<laughs> จุดิบว่าจุดิบเด้อ โอ
เป็นก็
้
แซ่บปานหยังตัว
เดี๋ยว
น้องกล้วยมันใหญ่
หนุ่มว่าเป็นกะละมังพะนะ
ปีละเทียตัว
เดี๋ยว
มึงเมาหมดบ่นี่
เอ้า
<laughs> เบิดไป
มันสิเบิดหน่อยเด้อนี่
เออยังน้อยๆหนึ่งละ อันนี้มันก็ซ้ำขวดหน่อยตัวนี้สองอัน กักหนึ่งสองกักเป็นเครื่องขวดตัวนี้
พุ่นแล้ว
บอกว่าเอาขวดหน่อยมา
อันแล้ว <laughs> เอา
ไปทำนี่ละเฮา
เอาตรงนี้เดี๋ยว
ลาแล้วก็ว่าสวัสดีอย่างเดียวมันสิปิดได้ดีกล้องเนาะเอา
เอา
ขอบคุณหลายๆจ้าที่มารับชมจ้า
ฝากไปให้รับชมไปได้พี่น้อง เอา <laughs>
อ่ะ
อังที่ได้เอามีคลิปหน้าเพิ่นว่าเพิ่นฝากได้เด้อฝากไปหยังก็ น้องควาย
คลิปน้องควาย เออ
มีคลิปหน้าน้องควายเดี๋ยวเพิ่นมาจัดให้เด้อ
มาต้มอยู่หน้าไปละมาจอบซุมือมันออกอยู่เนี่ย
มาจอบน้องควายเสมอเพื่อสิเอาน้องควายนี่ มาต้มฝากพี่ฝากน้อง
เฮ็ดคลิปตั้งแต่ตอนต้มเลย
แม่น
ฮะ
ฉลองดิ
ฉลอง1 ล้านวิว
ฉลอง อ่ะ
2 ล้านพุ่นเด้คลิปนี้ว่า1.8 ล้านพุ่นน่ะ
อีนี่เนี่ย
ได้เงินอยู่นี่
อีนี่เนี่ย
เออของแท้แล้วเนาะ
บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นได้จักบาทแต่ว่ามื้อนี้พามันไปกดอยู่
เพิ่นบ่เบิ่งเนาะ
บ่ได้เบิ่งเดี๋ยว ก็นอนเล่นตาอยู่ในรถเพิ่นได้ของเราอยู่นี่ล่ะ
ไปไปไปหนีมึงเมาแล้วดิ
อ่ะ
บ๊ายบาย
เมาหั่นแหละบ๊ายบาย
เมาแล้ว
ขอบคุณครับ
เบิ่งแมงวันดู